สวัสดีค่ะทีมงานเกม 9yin นะคะ วันนี้นะคะทีมงานอยู่กับโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทองนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ห้า มีนาคมนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ผู้เล่นที่สามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นได้ก็คือผู้เล่นที่มีตัวละครเซิร์ฟสองแล้วก็เซิร์ฟสี่เท่านั้นนะคือต้องเป็นผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟสองกับเซิร์ฟสี่เนาะถึงจะเข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ได้นะคะโอเคสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ เพียงแค่ผู้เล่นสะสมยอดเติมทองถึง สามร้อย บาทนะผู้เล่นจะได้รับหน้ากากผีเงาร้ายไปเลย หนึ่ง ชิ้นนะคะ มากกว่านั้นนะคะ ถ้าผู้เล่นสะสมยอดเติมทองครบ สามพัน บาทนะหรือว่าถึง สามพัน บาทเนี่ยก็จะสามารถรับไอเทมไปเลยนะคะ สี่ ชิ้นด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง เลยนะคะ หน้ากากผีเงาร้ายนะคะสองกริชทารก ทองสาวหยกนะคะสามผ้าคลุมหงล้อมังกรเล่นสีฟ้านะคะสุดท้ายนะคะม้าควบขี่ของเรานะคะผู้เล่นจะต้องลงทะเบียนเพื่อเลือกรับอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือม้าแฟชั่นนะคะม่อหลินเอ๋อหรือม้าแฟชั่นม้าสวรรค์ทรนงเท่านั้นนะคะตัวใดตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแฟชั่นเหล่านี้นะคะ เมื่ออยู่ในเกมจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากนะคะ นี่หน้ากากหน้ากาก อืม เขาเรียกว่าแบบ ว่ะแฝงไปด้วยความเท่ว่ะ กับผ้าคลุมสีฟ้าสดใสนะคะ อันนี้เป็นผ้าคลุม อ่า สวยงามนะคะ แล้วก็พัดใช่ไหมพัด ชึบ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพัดนะคะ พัดทารก <laughs> จะ จำชื่อได้ประมาณนี้นะนะ ก็เอ่อพัดเนี่ยก็จะเป็นแฟชั่นของกริดนะคะ อาวุธกริด อืม แต่ว่าแฟชั่นพัดเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะรำเนาะแบบเนี้ยพอยืนเฉยๆแล้วมันคือแบบ feel แบบฉันจะทำอะไรกับพัดดีนะ เอามาพัดซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ มีความเป็นแบบอาหมวยจีนๆนิดนึง โอเค สุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของม้ากันนะคะ ม้าทรนง ตัวแฟชั่นม้านะคะจะเปลี่ยนเฉพาะตอนที่เราใช้ม้าเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นพาหนะตัวอื่นๆเนี่ยจะไม่ปรากฏเป็นรูปม้านะคะ แล้วก็ความเร็วของม้านะคะ ขึ้นอยู่กับนกหวีดที่เราใช้นะคะ เพียงแค่ว่าเราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนมันให้ดูสวยงามขึ้นเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของม้าทรนงนะคะ อ่า อันนี้ก็แบบมีความเป็นเรียวม้า <laughs> มีความเป็นแบบดิสซิสม้านิดนึงนะคะ สวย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  โอเค ต่อมานะคะ ม่อหลิงเอ๋อนะคะ เดี๋ยวเราขอต้องเปลี่ยนจารึกวายุทมินก่อน อืม ควบพี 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 นี่ ม่อหลิงเอ๋อ ทาดา วิเปลี่ยนเลยโดยไม่ต้องลงมา โอ้ย ม่อหลิงเอ๋อสวย นี่ เอาว่ะ เฮ้ยอันนี้สวยอะ ถ้าเกิดว่าขี่แบบในความมืดน่าจะสวยดูดิ เอาว่ะ นี่อันนี้สวยจริงสวยจริง อย่างน้อยมันก็ดูแพงอะ <laughs> ดูดู luxury นะคะ ดูแบบอุ้ย ดูแบบเป็นชาวยุทธที่มีตังค์นิดนึงนะ ขี่อวดว่ะ <laughs> สามารถเพิ่มความเร็วได้ที่กุบกุบที่กุบกุบ อย่างที่บอกนะคะว่าความเร็วของม้าเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหุ้ยแฟชั่นดีฉันม้าควบเร็วแน่นอนไม่ใช่นะคะอยู่ที่นกหวีดนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับผู้เล่นคนไหนที่สนใจนะคะจะต้องเติมโปรโมชั่นครบ สะสมยอดเติมทองครบ สามพัน บาทนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปลงทะเบียนเลือกรับม้าที่เราต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นม่อหลิงเออหรือว่าสวรรค์ทรนงนะคะต้องไปลงทะเบียนเลือกรับนะคะแล้วก็ตัวโปรโมชั่นเติมครบ สามพัน เนี่ยสามารถเติมทบได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเติมไป หกพัน เก้าพัน อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า สามร้อย เนี่ยจะไม่สามารถเติมทบได้เนาะอย่าลืมนะคะว่าโปรโมชั่นนี้เฉพาะผู้เล่นที่เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์สองและเซิร์ฟเวอร์สี่เท่านั้นนะคะวันที่ หนึ่งถึงห้า มีนาคมอยากได้มาที่แบบดู luxury อย่างนี้ไปขี่ก็อย่าลืมนะคะว่าโปรโมชั่นของเรามีระยะเวลาจำกัดนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ทีมงานลาไปก่อนแบบควบขี่ว่ะควบขี่ บ๊ายบาย